โอเคครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มา Facebook Live จบไป วันนี้มาเป็น YouTube Live แล้วนะครับ เพิ่งทำแล้วก็เพิ่งนั่งทำเมื่อกี้นี้ ก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมายังไงนะครับ เพราะว่านี่ครั้งแรกเลยนะครับ ก็เป็นการเทส เพราะว่าก็มาหาเพื่อนๆใน YouTube นะครับ ที่ติดตามช่องของ JOBMANJU ไม่ว่าจะเป็นคลิปในรายการต่างๆ หรือว่าคลิปเล่นๆไร้สาระว่ากันไปร้องเพลงกันไปนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่ามันมันมีการทักทายกันได้ไหมมีมาหนึ่งท่านนะครับ เข้ามาแล้วตอนนี้นะครับ มีมาหนึ่งท่านเอถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันน่าจะมีเขาเรียกว่าให้พิมพ์กลับไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันได้ผลขนาดไหนตอนนี้เพราะว่ามาหนึ่งคนแล้วนะฮะตอนนี้เพื่อนๆก็วันนี้เป็นการทดลองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาเรื่อยๆ ผมจะพยายามถ้าลงตัวทั้งหมดเนี่ย เราจะมาพูดคุยกันนะครับใน YouTube Live เนี่ยก็ถ่ายทอดสดเนี่ยก็น่าจะประมาณวันอังคาร ผมจะพยายามให้เป็นประมาณทุกวันอังคารนะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำคลิปการอยากจะให้ทำอะไรนะครับ สวัสดีครับผม โอ้โหครับ